ดวงคุณภายใน 7 วันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ 7 วันนะ อ่ะวันที่คุณเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ณวันนี้นับไปเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะมีการทะเลาะกัน คุณทะเลาะกันกับใครสักคนโมโหโกรธนะคะ หรือว่ามีเรื่องแบบว่า ไม่ลงรอยกันกับใครนะคะ แบบอารมณ์พร้อมบวกมากเลยอะแล้วก็หงุดหงิดมากเลยอะค่ะ คือมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นกับ คนรักเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในบ้านเพื่อนบ้าน <laughs> whatever คือมีปัญหากับใครสักคนแหละ อ่ะแล้วไง โอ้ ภายใน 7 วันนี้ จะมีเงินก้อนเข้ามา เป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ10 เหรียญเลยนะคะ อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้แบบว่า เงินอะไรอะเงินบำเหน็จบำนาญเงินโบนัส หรือว่าไม่รู้แต่มันเป็นเงินก้อนนะคุณจะได้ออกไปเฉลิมฉลองไปทานข้าวกับครอบครัว แล้วแบบทุกคนมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะ เป็นเงินที่แบบ คือคนรวยอะบางคนก็ไม่มีแบบมีโอกาสอะไม่เชิงแจ็คพอตแต่เป็นแบบได้มรดกก็มี เอาเป็นว่ามีโอกาสได้จับเงินก้อนนะคะ ภายใน 7 วันนี้ เลิศ อันนี้คืออะไร Daily โอเค ช่วงที่คุณเข้ามาในไม่นานนี้เองอะคุณมีการโฟกัสนะคะ กับในเรื่องของการงานนะคะ อย่างดีมาก แล้วก็เป็นเหมือนสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วนะคะ จงรักษาศักยภาพนะ ความขยันความอดทน แล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนชื่อเสียงของคุณด้วยอะรักษา ศักยภาพนะคะ ของคุณต่อไป เพราะว่า มันคนที่เขามองเข้ามานะคะ คือเขาเชื่อมั่นในตัวคุณ นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้นะคะ สิ่งที่คุณทำคุณได้รับความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ไว้ใจ <laughs> Queen of Swords นะคะ เกิดอะไรขึ้น Queen of Swords เนี่ยจะเป็นคนที่มีความมั่นใจนะ แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะแบบว่า หลอกคนนี้ได้นะคะ เป็นคนที่ตัดสินใจเก่ง เป็นคนที่แบบกล้า แต่บางทีจะทำอะไรที่ไม่ค่อย ต้องทำในสิ่งที่บางทีอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจ ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจมากกว่า นะคะ อาจจะแบบก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่คุณจะมาเจอคลิปนี้ มันมีบางเหตุการณ์ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจ สั่งผิด สั่งชุดผิด หรือว่าแบบมันก็ดีนะ แต่มันยังไม่ถูกใจเรา 100% แต่มันต้องทำนะคะ เพื่อหน้าที่หรือว่าเป็นสิ่งที่ มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ไม่ได้แย่ อะ เรื่องงานนะคะ เรื่องงานต้องบอกว่า ส่วนใหญ่อะนะคะ คุณน่าจะมีแบบ หน้าที่การงานนะคะ หรือว่าทุ่มเทกับงานมากๆ แล้วบางครั้งมันเกิดอาการ burnout มันก็มีความเบื่อนะเนาะ อาจจะต้องแบบไป relax บ้าง ไปใช้เงินบ้าง <laughs> หรือแบบไปใช้ชีวิตบ้าง หาความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ บางทีก็มีแต่งานงานงานบ้างงานจนเกินไป แล้วไม่ได้มีเวลาให้กับคนในครอบครัวเลย แต่คุณก็เป็นคนที่มีเป้าหมายนะคะ เป็นคนที่เก่งทำงานเก่งมากๆเลย มาดูไฮไลท์นะคะ เรื่องอื่น แต่รู้แล้วแหละว่าโชคดีเรื่องเงินจะเข้ามานะ โชคดีเรื่องเงินจะเข้ามาค่ะ อ่ะ Seven of Wands นะคะ ไฮไลท์เนี่ย งานน่าจะ busy ต่อไปอะนะคะ เรื่องงานก็ จะยังคงต้องแบบ เป็นอะไรที่ไม่ว่างไม่เว้นอะ ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ แล้วเป็นอะไรที่คุณจะต้องจัดระบบเองนะคะ ไม่มีใครสามารถจัดให้ได้ทำให้ได้นะคะ Seven of Coin นะ แต่มันดีแล้วค่ะ ถ้าคุณจัดสรรเอง เพราะว่า คุณจะสามารถทำได้ คุณจะมีเวลานะคะ เหมือนไพ่แนะนำว่าคุณน่าจะเคลียร์งาน แล้วคุณจะหาเวลาส่วนตัวของตัวเองมากขึ้น คุณจะหาเวลาที่จะ ใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ นี่เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะ The Tower อู้ 777 ขึ้นมาเลย ตอง 7 แสดงว่า lucky ค่ะ มี luck เข้ามา lucky thing are about to happen ภายใน 7 วันนี้ บอกไว้เลย ภายใน 7 วันนี้ กด 777 มานะคะ สุดยอดมากๆ จะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ นะ สิ่งนั้นน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์เรื่องงานนะ เอ้ย อีก 2 ใบค่ะ ฉันตื่นเต้นแทนค่ะ Five of Coin Sale <laughs> ของลดราคา สิ่งที่เคยจะซื้อ สิ่งที่เคยจะนั่นนะคะ เหมือนคุณยังไม่ได้กดเนี่ย มันจะลดราคานะคะ <laughs> มันจะลดราคาอีก บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันซื้อมาตอนราคาเต็มนะคะ แต่แบบว่าเฮ้ยไม่กี่วันแล้วมันลดราคา มันอาจจะเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะ เลยรู้สึกว่าฉันเสียดายเงินเกิดขึ้นนะ อาจจะมีการใช้จ่ายนะคะ หรือว่าใช้เงินสิ้นเปลือง หรือว่ามีการใช้เงินแบบไปในทิศทางที่มันไม่เกิดประโยชน์ก็ได้นะคะอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะในเรื่องของป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงก็คือเซลล์ ของแบบ เขาเรียกอะไรนะ ใช้เงินซื้อความสุขอะค่ะ เออ <laughs> Two of Swords ขึ้นมา เอาทำไมมีแต่ Big Sale ขึ้นมา เอาล่ะ เป็น 7 วันที่คุณนะคะ อาจจะได้แบบ หลายคนมีการตัดสินใจที่จะ เลือกบางอย่าง ไม่สามารถเอาได้ทุกอย่าง ไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง หรือไม่สามารถเลือกได้ทั้งสองทาง อาจจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง มีการตัดสินใจเกิดขึ้นเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ ทุกเรื่องนะคะ หรือแม้แต่แบบว่าเรื่องช้อปปิ้งคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถเลือกได้อย่าง คือสิ่งที่นั่นก็คือต้องถามจริงๆว่ามันจำเป็นไหม คุณต้องการไหม แล้วมันเพื่ออะไร นะคะ บางคนก็รู้สึกว่า มันมี feeling ของการอยาก ทำอะไรสักอย่างคล้ายๆประชดชีวิต อยากใช้ชีวิตอะทำแต่งาน แต่บางครั้งเราก็ลืมที่จะใช้แบบความแบบสุนทรีให้กับตัวเอง ร่างกายตัวเอง อารมณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็กดกระหน่ำไปเลยอย่างเงี้ยก็มีต้องแบบระวังตรงนี้หน่อยนะ อาจจะได้แบบว่าซื้อของเซอร์ไพรส์ก็มีนะคะ จะมีซื้อของเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น แต่มันเป็น lucky wonderful thing นะคะ หมอโบขอดูหน่อยนะว่า สิ่งที่มันจะเข้ามามันสำคัญมากๆเลยภายใน7วันนี้มันคืออะไร ขอใช้ไพ่ deck นี้ได้ปะ กล้าหรือเปล่า กล้าแล้วก็ไป ขอแค่3ใบนะ เป็น guideline เนาะ คือสิ่งที่มันเป็น ความโชคดีอะภายใน7วันนี้มันคืออะไร แล้วมันเป็นสิ่งที่ wonderful thing อะมันจะเกิดขึ้นนะคะ ว่ามันกรีดไม่ได้นี่ ขอแค่3ใบพอ 1 2 ฉันตื่นเต้น 3อ่ะ เริ่มกันเลย ตึงใบแรกขึ้นมา ลมพัดลมเพเฉยๆนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ หรือความเข้าใจผิด หรือเรื่องที่ไม่ดีนะคะ มันพัดมาเดี๋ยวมันก็พัดไป มันเข้ามาหาเราไม่ได้หรอก นะคะ ก็ปล่อยมันผ่านไป อย่าเอามาแบบใส่อารมณ์ ใส่แบบชีวิตเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา โอ้ คุณงามความดี มาโวรู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ อันนี้70อีกแล้วเห็นไหม มันเป็นสิ่งที่ ดอกบัว มันเป็นสิ่งที่เกิดจากนะคะ บุญของคุณนั่นเอง นะคะ ผลบุญของคุณนั่นเอง อุ้ย ผิดที่ผิดทาง มีคำเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ คุณไปวางอะไรผิดที่ผิดทางนะคะ ไปวางใหม่โดยเฉพาะของศักดิ์สิทธิ์ หรือของแก้บนไปวางผิดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไปนั่นแล้วก็ดูเองว่าตัวเองวางอะไรผิดหรือเปล่าโดยเฉพาะของที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ลองดูนะคะ บางคนก็เหมือนมีเกณฑ์จะไปแก้บนนะคะ เอาละค่ะ ถ้าจะไปแก้ก็คือช่วงนี้ก็อาจจะมีแบบดอกบัวตามนี้เลยนะ ดอกบัวสีขาวหรือว่าช่วงนี้ ถ้าจะแบบว่า ถวายพระก็เป็นดอกบัวสีขาวนะคะ จะดีกับคุณ เอาละค่ะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ภายใน 7 วันนี้ ขอให้เป็นสิ่งที่แบบดีของคุณ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงปังของคุณไปด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ